เป็นผ้าไหมทอยกดอก ลายลูกแก้ว แล้วก็มัดหมี่ สวยไหมครับ สีดำเป็นลายทางด่วน มีเชิงสวยทีเดียว เป็นขาวดำ ใครที่ชอบ โทนนี้แบบนี้มีแค่ผืนเดียวนะครับ สองเมตรโดยประมาณ หกตะกอทอทอมือนะครับ หกตะกอทอมือจากแหล่ง ผ้าไหมที่มีชื่อของจังหวัดสุรินทร์ในด้านทอหกตะกอโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะ หมายเลข เจ สองสี่ ห้าเก้า นะครับ เจ สองสี่ห้าเก้า เป็นเชิงต้นสน ครับเป็นเชิงต้นสนแล้วก็ สีดำขลับเลยนะครับดำขลับเลยราคา สี่พันสามร้อย บาท ตอนนี้อยู่ในระยะโปรโมชั่น เป็นการล้างสต็อก สี่พันสามร้อย ลดพิเศษครับใครอยากจะรู้ว่าลด มากลดน้อยยังไงติดต่อเข้ามาครับตามหมายเลขตามช่องทางที่ให้ไว้ ลดเยอะครับเราบอกด้วยนะครับว่าผมบอกว่าลด ขอทราบราคารถ จะได้ส่งให้เป็นรายบุคคลไปที่เขาสนใจจริงๆนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามา สี่พันสามร้อย มีส่วนลดนะครับส่วนลดโดยที่ไม่ต้องต่อเพียงแต่บอกว่าลุงชัยลุงชัยบอกว่าลดอ้าวก็จะลดให้เลยนะครับ สีสีดำดำขับเลยแล้วพบกันใหม่ ใน รายการโปรโมชั่นลดราคา จะมีแทบทุกวันนะครับลองเข้าไปดูกันในผ้าไหมสุรินทร์จองโฮหรือลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์เราจะได้พบกับผ้าที่ลดราคาล้างสต็อกนะครับราคาที่ถูกกว่า หน้าป้ายครับ